หาตัวดีๆ เวลาไมค์ดีๆ เราไปเดินตามห้างตามสถานที่อื่นๆ เราก็พออยากจะได้อรรถรสไงครับ มันจะได้รีวิวอยู่รอบๆข้างเสียงโน่นนี่นั่นมันจะมาแล้วนี่มันจะเป็นธรรมชาติ อ่า เราจะไป walking ทำนองนี้นะ อ่า ถ่ายภาพ walking ตลาดถนนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีไมค์ดีมันก็ไปเดินก็มาเหนื่อยยิ่งกว่าเก่าอีก ถ่ายมาแล้วต้องมาตัดเสียงต้องมา โอ้ย ถ่ายมาใช้เวลาไม่เท่าไหร่ แต่มาเข้ามาตัดเสียงมาโน่นนี่นั่นน่ะ เสียเวลาบางทีสองสามชั่วโมงบางคลิปน่ะจนถอดใจ พอตัดเสียงลงได้ดีแล้วไปโผล่อีกที่หนึ่งต้องไปตามแก้อีก มารันดูจนจบคลิปกว่าจะจบคลิปก็ใช้เวลาหลายนาที บางที นึกว่าเสร็จแล้วพอไปเปิดดูอีกทีอ้าวลืม save อีกแล้ว <laughs> พอเราเปลี่ยนค่าไปเรียบร้อยก็ลืมติ๊กลืม save แล้วก็เป็นค่าปกติมันโอ้ย ไอ้ถ่ายเนี่ยไม่น้อยไม่ไม่เสียเวลาเท่าไหร่หรอกลุงว่านะ มาเข้าการตัดต่อเนี่ย เสียเวลา <laughs> เวลามานั่งอยู่ในห้องเนี่ยทำงานถ้ามันงานมันไม่เดินนะมันก็จะเสียเวลาเราหัวเรายิ่งจะหัวหมุนใหญ่ ยิ่งทำคนเดียวยิ่งหมกมุ่นอยู่บางบางครั้งนั่งอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ได้ไปไหนเลยนะ บางทีถึงสามชั่วโมงนั่งถึงห้าทุ่มหกทุ่มก็มีบางวัน ตัดสองคลิปสามคลิปอย่างเงี้ย แต่ผลออกมามันก็ไม่ได้ดังใจหรอกมันไม่ได้ดังใจมันออกมามันก็ได้แค่แค่ระดับหนึ่ง ก็แต่ไม่ได้เนาะเราก็ ทำหน้าที่ของเราดีอยู่แล้วไปดู โคไมก้า เอส ศูนย์ เก้า ที ซี โอ้ <laughs> อยากจะจัดอยู่เอาตัว สามพัน เซต สามพัน นั่นแหละ ลุงซื้อมาหลายทีแล้วมันไม่ตอบโจทย์มันเป็นของก๊อปมั้ง มันเป็นของก๊อป บางทีใช้แล้วมันไม่ตามสเปคโฆษณาส่วนใหญ่ซื้อออนไลน์ของออนไลน์มันโกหกเยอะเดี๋ยวนี้ ขนาด Official นะครับ Official เป็น ซื้อจากบริษัทมันก็ไม่น่าจะนั่นนะ หรือยังไงมันยัดไส้เหรอ ของไม่ตรงสเปคเลยบางครั้งไม่ตัดเสียงอะไรก้องแก๊งจะตาย มีแต่ราคาคุณภาพไม่ได้ มีโบย่าเนี่ยตัวเดียวที่ซื้อมาถูกใจแต่ยังตัดเสียงไม่ดีมันอาจจะเป็นตัวต่ำมัน ถ้าซื้อตัวแพงซะหน่อยก็คงจะโอเคอยู่หรอก เหรอ โคมิก้า โคมิก้า วี เอส ศูนย์ เก้า ที ซี เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปหา search ดู อืม เดี๋ยวจะไปหา search ดู มันสำคัญอยู่ที่อุปกรณ์เราเนี่ย ถ้ามันไม่พร้อมมันก็เหนื่อย ถ้าถ้าไม่ตัดเสียงได้อู้อะไรมันก็สบายไปหมด มันสำคัญว่าเราต้องมาหลบนะ เราทำมาเสร็จเรียบร้อยเราต้องมาหลบลิขสิทธิ์ มันต้องมาฟังเสียงเพลง ต้องมาลีดออกทีละอย่าง บางทีเข้าใกล้มันก็ดังขึ้น ถ้าเราเซตว่ามันได้แล้วเนาะ มันได้แล้วเวลาเราเดินเข้าไปใกล้เสียงนี่ เสียงจากที่ว่ามันไม่มีเสียงเนี่ยมันก็เสียงก็ดังขึ้นมาซะงั้นนะ มันเดซิเบลอย่างว่าเนาะ มันตัดไม่จริง มันตัดได้อยู่ แต่ทีนี้เวลาเข้าไปใกล้ๆเสียงมันก็ดัง โคมิก้าเหนือกว่าโบย่าหลายขุมไม่แพง ไม่แพงถ้าสามพันนี่ไม่แพง ถ้ามันได้ ถ้าฟังก์ชันมันได้อย่างที่ว่านะ ถ้ามันได้อย่างที่ว่า หามาหลายตัวแล้ว ส่วนใหญ่ที่เขาแนะนำมามันก็ เขาอาจจะดีเนาะ เขาอาจจะใช้ดี แต่มันไม่ตอบโจทย์เรา บางทีเอาไปใช้อาจจะ อาจจะที่อยู่มันเนี่ยมันมันมันก็อาจจะต่างกันเนาะ ที่ลุงเกียรติมันใช้มันเสียงมันจอแจแออัดเยอะ